ฮัลโหลฮัลโหลแฟนๆรายการ Daily Pop ทุกคน พบกับอีฉันเช่นเคยนะจ๊ะกับสาวเจ็ดเด็ดสรตี วันนี้นะจะมีเรื่องเมาเรื่องแซ่บของพี่สาวสุดสวยของอีฉัน มาดามกุงกิ่งมาเล่าให้ฟังจ้ะ สัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องของดาราปากสว่าง ติดนิสัยชอบแฉเรื่องลับเรื่องลึก เล่าแบบไม่มีกักนะจ๊ะ เรื่องของวันนี้นะจ๊ะพี่มาดามพี่สาวของเดียนเขาก็บอกกันอีกว่า เป็นเรื่องของดาราคนหนึ่ง เอาจริงๆก็ไม่ได้ดังอะนะ เป็นดาราคนหนึ่งเลยอะมีผลงานดังมากแค่เรื่องเดียว และหากินยันทุกวันนี้เลย แต่ก็นะ เรื่องอื่นๆที่มีนะก็ไม่ได้จดไม่ได้จำหรอกเป็นเรื่องเรียบๆแต่ตอนนี้ก็เบาๆงานในวงการบันเทิงไปบ้างแล้ว และไปทำธุรกิจที่เน้นโลกออนไลน์เป็นหลัก จริงๆด้วยความที่ชีมีเรื่องราวไม่ได้น่าสนใจอะนะหมายถึงเรื่องส่วนตัวก็ขายไม่ได้ เรื่องงานก็ไม่มีใครเรียกตัวไปแสดง แต่เรื่องที่คนถามชีเยอะมากๆเลย เป็นเรื่องของเพื่อนของชี ที่หลายคนมีดีกรีเป็นถึงนางเอกและพระเอกของช่องดัง เรียกว่าชีอยู่ในวงการมานานและก็มีคนรู้จักเยอะ งานนี้ด้วยความที่รู้จักคนเยอะ ชีเลยมีข้อมูลตั้งแต่ก่อนเข้าวงการและอยู่ในวงการของดาราหลายคนในมือ ซึ่งล่าสุดมีคนมาแฉให้ฟังว่าชีนะไปเกี่ยวข้องกับงานความเชื่องานงานหนึ่ง ไปร่วมงานนะจ๊ะ และในงานนี้ชีก็มีโอกาสได้พูดคุยกับสื่อในพื้นที่ ซึ่งเป็นสื่อไม่ได้ใหญ่มาก แต่สื่อท้องถิ่นสื่อเนี้ย เขาด้านมีเพื่อนเป็นสื่อหลักนึกออกไหมจ๊ะ เลยส่งสารมาถึงกันแล้วก็เลยทำให้เรารู้เรื่องนี้ตามไปด้วย คือชีนะตลอดการสัมภาษณ์นะ งงมากคือชีประนามเพื่อนดาราทำไมก่อน ซึ่งเป็นเรื่องของดาราจิ๊ด ดาราอดีตนางเอกช่องหนึ่งเลยนะ ไปเมาเขาว่าสมัยก่อนมีผู้ที่ร่วมงานกันจีบ ชีเป็นคนดูต้นทางให้คุยกันจีบกันอยู่สองคน ซึ่งชีเก็บความลับเก่งมาก มีแต่คนมาบอกอะไรเงี้ย ล่าสุดกับเพื่อนชีอีกคนหนึ่งที่เขาเป็นตัวประกอบช่องหนึ่ง เขามาปรึกษาว่าอยากได้แฟนรวยจะทำได้ยังไงบ้าง ชีเลยจัดการแนะนำไปว่าไปจีบคนรวยเลยไฮโซอ่ะ ได้เล็กไปเลย ซึ่งชีก็เหมือนจะสนใจนะ แต่ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า ดาราจนๆกับไฮโซรวยๆ ใครเขาจะเอา และชีดารานางนี้นะ ก็หัวเราะลั่นเลยทำเอานักข่าวพื้นที่แหล่งข่าวของเดียนเนี่ย มองมากมองแรงมองบนว่าจะแฉเพื่อนทำไมเนี่ย จากนั้นเมื่อชีได้สตินะเลยแก้เขินด้วยการบอกว่าขำๆนะอย่าบอกใคร แต่เดี๋ยวก่อนนางเอ๋ยมึงเล่าต่อหน้ากล้องอ่ะจะข้ามยังไงก่อน แต่ชีก็ไม่แคร์นะเดินหน้าขายความลับของเพื่อนนางเอกและพระเอกต่อไป จะว่าไปในวงการบันเทิงกันนะ มีเพื่อนที่เรียกว่าเพื่อนอยู่หลายแบบทีเดียวละจ้ะ มีทั้งเพื่อนดีเพื่อนไม่ดีและเพื่อนขายเพื่อน ดูท่าชีนางนี้น่าจะเป็นเพื่อนทรยศ และเพื่อนขายเพื่อนอะจริงไหม <laughs>
ลุ้นทุกนัด มันทุกแมตช์ศึกบอลโลก 2022 กับเดลินิวส์ลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่ พร้อมเชียร์ทีมที่คุณชื่นชอบ รวมของรางวัลมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท ข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกาการเข้าร่วมกิจกรรม ต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนด เพิ่มเติมคลิก Website dailynews.co.th